อยู่กับด่านแหลมกินเลนเหรอเนี่ย มาเกิดใกล้เพื่อนมากๆ แล้วก็เกิดใกล้เครื่องมาก มาซ่อมเครื่องนี้ก็เลยดีกว่า อืม ซ่อมเครื่องอย่างเมามันนะคะ เสียงอะไรอะ เพื่อน เพื่อนลุกมาก อ๋อ อัศวิน เพื่อนอย่าวิ่งมาทางนี้ ไม่ใช่ไหม มาแล้ว เออ <laughs> เพื่อนโดนไปก่อนเลยละกัน อ้าว <laughs> ไปกล่องนะ ซุกไปเลย เดี๋ยวเราซ่อมให้ เราถนัดมากเรื่องซ่อม ซ่อมแบบไม่มีอะไรมากั้นนะคะ อย่างไกล เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งเครื่อง เก่งมากเพื่อน เราให้กำลังใจนาย สุดปัง ปุริเย่ร้องอย่างดัง <laughs> เอ้ย โดน ไม่นะ เอือ เฮ้ย ไปไหน ใครอะ โดนอะไร โดนอะไรงงอะ ผู้เล่นเก่านะคะ ผู้เล่นเก่าไม่รู้เลย โดนอะไรมา ไม่รู้เรื่อง แบ่งเป็นสองฝั่ง เหมือนจะไม่มีใครโดนนะคะ ดีจังเลยอะ interface ใหม่มันมีแมงมุมเล็กบอกว่าใครโดนไล่อะไรยังไง อ่ะ โดนแล้วนะคะ หนึ่ง สตีฟบอก อีกแล้วเลย <laughs> สองขีดไปก่อนคนแรก อุ๊ย มีเครื่องแตก ไม่นะ ลกละ ไป ไปก่อนละกัน วิ่งก่อนได้เปรียบ อยู่ใน เอ่ย แอบพุ่มที่ใหญ่มาก ตรงนี้ ไล่เพื่อนแล้วนะคะ เราไปช่วย พันห้า <laughs> อย่าขึ้น อุ้ยบันไดหิวได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ปกติไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เพื่อน เพื่อน อ๋อ ไปทางนู้นนะคะ นึกว่ามาทางนี้นะ อะไรอะ ไปไหนของเขานะ ปล่อยให้เพื่อนช่วยไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยว ไปหาเครื่องดีไหมอะ ไปไหนอะ มาแล้วล่ะ กลับมา กลับแล้ว ไปดีกว่า ซ่อมเครื่องนี้นะคะ ทำตัวเป็นประโยชน์ให้เพื่อน หรือเปล่า <laughs> เพื่อน อ๋อ เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนตัวผู้เล่น <laughs> สตีฟบอกว่า ไก่ปู อย่ามาทางนี้ ไม่มากับใคร มาคนเดียว ใช่ไหม ฮิวบอก มันมา มาแล้ว ยังเจ็บ มา อุ๊ย ตามมา เล่นยังไง หนียังไง เนี่ย เข้าตู้ไปก่อนละกันนี่ <laughs> ไม่นะ อุ้ย เกือบหลุดนะคะ ได้คะแนนเยอะมาก อีกอย่างเลยให้คะแนนด้วย ไปไหนเอ่ย เพื่อนซ่อมแบบไม่มีอะไรมากั้น เพื่อนช่วยเราคนหนึ่ง ใช่ อย่างนั้นแหละ ทำดีมาก ตามมาติดติด ขอฮิวก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ ฮิวแป๊บนึง โอ้โห เพื่อนอยู่ไกลมากนะคะ กำลังจะมีคนไปช่วยนะคะ เฮ้ย รู้ได้ไงอะ รู้ได้ไงว่าอยู่ อ้า หยอกหยอกหยอก ไม่ เพิ่งฮิวเสร็จน่ะ เอ้ย โยนไม่ได้เหรอ เฮ้ย เออ อย่า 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 ไม่ no โอ้ ไม่นะ อืม ไม่จริง ไม่เชื่อ มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ช่วยด้วย แจ๋วเพื่อน ช่วยหน่อย พันห้าต้องเป็นของเธอ เพื่อนแต่งตัวแบบเท่มาก แบบพร้อมรบมาก <laughs> เรากลัว อยู่ตรงนี้แล้วกัน ขอโทษนะเพื่อน เรา เราไม่ เราไม่เกรอะ วิ่งกันแบบวงแตกนะคะ ไม่รู้ว่าใคร รู้แหละ <laughs> รู้แล้วว่าใครโดนไล่ตอนนี้ เพื่อนกำลังวิ่งมาทางเราหนึ่งคนนะคะ เธอเราไม่ได้ซ่อมเครื่องอ่ะเพื่อน อุ้ย โมลิหรอ คืออะไร โมลิ โมลิฮะ เดี๋ยวนี้โมลิคนแรกได้ด้วยหรอ อ๋อ แค่สองขีดก็คือโมลิได้แล้วใช่ไหม งงนะคะ ขออภัย ผู้เล่น ผู้เล่นหน้าเก่า เก่ามาก อ๋อ เพื่อนจะฮิวเองใช่ไหม โอเค ฮิวให้นะ เร็วกว่า เราจะรักษาเธอเอง ดูเหมือนจะเจ็บนะคะ มาเสียงอะ มา มาจากไหน ปลอดภัยไว้ก่อน อ๋อ ไปดับโทเทมนะคะ แล้วเราจะมาทางไหน เอ่ย ไม่มา โอเค เครื่องกลับไปซ่อมเครื่อง เครื่องนี้เสร็จหรือยังนะ อุ๊ย ชน <laughs> ชนต้นไม้เอ้ย คือเฮ้ย อ๋อ เพื่อนตกใจ ทำไมวิ่งเหมือนฆาตกรเลย อุ้ย ทำไมมีเสียงอยู่ตรงนี้ล่ะ อ๋อ เครื่องนี้เสร็จแล้ว เครื่องอยู่ไหน เฮ้ย โอ้โห เพื่อนแบบสุดอะ เฮ้ย ทำไมไม่ไปตามคนกระโดดหน้าต่าง ไม่นะ อย่านะ เฮ้ย ไปเอาคนอื่นก่อน ไปเอาคนเปิดประตูก่อน ไม่ ไม่ อย่าโมลีเลย โมลี เออ เออ ขอโทษได้ไหมล่ะ โกรธอะไรขนาดนั้น ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ